อย่างนี้เดี๋ยวผมอธิบายก่อนพี่
ครับผม
ครับ
อืม
พี่ผมต้องขออนุญาตถ่ายวิดีโอมานะ
ได้
มันจะมีอยู่สามหมวดถอยหลังมีให้
อืม
ครับ ขาตั้งก็เหมือนกันถ้ายังไม่เอาขึ้นก็พี่ก็จะบิดไม่ไป
อ๋อโอเค
นะครับใช่
ผมลองได้เลย
ลองดูครับค่อย ขาตั้งขึ้นก่อนค่อยๆบิดนะค่อยๆบิดเลย
ครับแล้วนี่ก็กด
มันจะ smooth ตามมือครับ
safety
ใช่ ขาตั้งขึ้นแล้วกดให้ปุ่มหายก่อนค่อยๆค่อยๆค่อยๆบิดนะค่อยๆ ลองไปข้างในก็ได้กว้างๆ
เมื่อเสียงฟ้า ร้องก้องในใจนี่คือ I-Motor Thunder มาเป็นโลกในยุคใหม่แรงแห่งสายฟ้าตอบสนองทุกการขับขี่ให้คุณรู้สึกถึงพลังที่ไม่เคยมี I-Motor Thunder เร็วแรงไม่มีใครเทียบขับเคลื่อนวงการรถไฟฟ้าให้ก้าวไปอีกขั้นทุกการเดินทางคือความมั่นใจพาคุณไปไกลกว่าเคยด้วยพลังไฟฟ้า